กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับ ID ของน้องหมูเด้ง69นะครับผมวันนี้นะเราก็จะมาดัน 4-4 กันนะครับผมนะคุณผู้ชมก็ ID นี้นะครับผมจาก 69 ดาวนะเดี๋ยวเราจะดันไปแต้มเท่าไหร่ก็รอมา ดูกันเลยนะดูยันจบคลิปนะเป็นกำลังใจให้กับช่องไม่มีสาระกันด้วยนะครับผมชุดมี150 ชุดนะครับผมชุดประมาณนี้เลยของประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้เลย ดูกันไปเลยนะครับผมชุดมีประมาณนี้แหละ แต่ผมก็จะไม่เปลี่ยนนะผมก็จะเล่นแต่ชุดนี้แหละ ชุดไม่เกี่ยวอ่ะ มาคือประมาณนี้นะครับผมของประมาณนี้ ประมาณนี้ ไปดูอาวุธปืนกัน อาวุธปืนนะครับมี M4 เวล3นะครับผมอ๋อ AK สกาลัน2นะครับผมกอซ่าฟาร์มาสคาบุกินะฮะเอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะของประมาณนี้เลย ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมของประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ MP5 ประมาณนี้ประมาณนี้ ของมันไม่เยอะ อุ้ยแม็ก10ลั่น1ว่ะเอาเรื่องว่ะ ลูกซองเป็นลูกซองลั่น1นะ M187 ก็สกินแจกนะครับผมประมาณนี้เลยของประมาณนี้ของไม่เยอะนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ แบบว่าของไม่เยอะอ่ะแต่ของจริงอ่ะ ผมมาของจริงเฮ้ยไปกันนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราดึง Grandmaster มาเลยเพื่อให้มันตึงนะครับผมเราไม่ใช่แบบไปยิงไก่โอ้อะไรไม่เอาไม่เอาไป ดึงแกน100 กว่าดาวมา ผม มาดิลงนั่ง มาดิครับ ลงนั่ง โอ้ยเฮ้ยไว้วอไป มาดิสไลด์หน่อยไป
First blood.
มาดิไม่ดาวเหรอฮะ ฮะ ลงสอง มาดิครับ ลงนั่ง มาดิ ลงอีกหนึ่ง มาดิ มาดิครับมาดิลงอีกหนึ่ง มีตัวปะ
Double kill.
แดง 8 70ดาว70ดาว71 72 73 74มาดิมาดิ75เอาดีเอาดี76 77 78มาดิ79 79 80 81เอาดีเอาดี82ไม่ดิ มาดิ ฮะฮะโดน นั่งที่มาแตก
First blood.
ไปตัวสวัสดีครับ ลงอีกหนึ่ง สามไป
Triple kill.
ไปตัวหัวแตก นี่ว่า สวัสดีครับ หัวแตกสอง ห้าหัวแตกสาม
Triple kill.
สวัสดีครับมาดิ ลงหนึ่งโอ้โหยิงหน้าหลังแตกอะไรเนี่ย ยิงหน้าหลังแตกลงสอง
Double kill.
มาดิหัวแตกอุ้ยแม่งเทรดกันเฉยสวัสดีครับ ลงหนึ่งหัวแตกหัวแตก ตัว หัวแตกมาดิ เฮ้ยมาดิลงหนึ่ง อุ้ยเฮ้ย มาดิแดงแปด สวัสดีครับ ลงหนึ่ง มาดิ มาดิลงหนึ่ง
หายกันเนี้ย
สวัสดีครับลงอีกหนึ่ง
Double kill.
มาดิ ลงหนึ่ง เฮ้ยนะ ลงสอง ลงหนึ่งเฮ้ย มาดิ ลงหนึ่งลงหนึ่งลงลงลง ตัวแตก หัวแตกหนึ่ง
First blood.
หัวแตกหนึ่ง มาดิ มาดิมาดิ ไม่ดาว ไม่ดาวสไลด์หนอนไป ลงสอง
Double kill.
เฮ้ยหัวแตกไปดิ ตัว มาดิลงหนึ่ง มาดิสไลด์หนอนไป ลงสอง
Double kill.
ไอตัว มาดิลงหนึ่งหัวแตกลงสอง
Double kill.
มาดิครับหัวแตกหัวแตก ลงหนึ่ง ไอตัว มาดิ ลงสองลงสอง อุ้ยเราเปิดมาไม่โดนแดงแปดลงสาม
Double kill.
เอาอียังไงเก็บสี่เป้าเก็บสี่เป้าเก็บสี่เป้า
Triple kill.
เก็บสี่เป้า อุ้ยแม่งงง
Double kill.
ตายวงโอ้อะไรไม่รู้ มาดิแด
Double kill.
งแป ด ไอตัวมา ลงหนึ่ง ไม่เปล่านั่นไงนะซังมาดิ ลงสองเหลืองเตอะเหลืองเตอะ สไลด์หน่อยไป หัวแตกลงหนึ่งหัวแตกลงหนึ่งสวัสดีครับ ลงหนึ่ง
First blood.
ลงหนึ่ง ลงสอง มาดิ แหนะนะ ลงสาม
Triple kill.
ดาวไม่กระตุกจัดเลยครับคุณผู้ชม นั่นแหละ หัวแตกตัวสไลด์หน่อยไป ลงหนึ่ง สวัสดีครับ นั่นแหละหัวแต
Double kill.
ก มาดิมาดิ ลาดเพื่อนไปลงหนึ่ง
First
นั่นแหละหัวแตก
double kill.
มีตัวมา แดงแปด มาดิหัวแตก ไปนะสวัสดีครับ แดงแปด ปาอะไรไป
Double kill.
ล่วง หมด หมด หัวแตก
First blood.
สวัสดีครับ หัวแตกหนึ่ง เห็นไหมสวัสดีครับ นี่อัดเหลืองเต๋อไป
Double kill.
แต ก ตามมีตัวช่วย
First blood.
MC ก่อน แดงแปด
Double kill.
ตัวแดงแปด อะไรนะ มาดิ ลงหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยนั่นไอ้นั่งทำอะไรนี่แอบขี้อยู่คนเดียวนั่งขี้ด้วยดิ
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาดิล่วงตีล่วงล่วงล่วงหัวแตก หัวแตก หัว อันนั้นนะ หัวแตก มีเปล่า สวัสดีครับหัวแตก หัวแตก อันนั้นโอ้โห ล่วงนั่งขี้ นี่ยิงตูดเลย
First blood.
ว่า มาดิล่วงสองไปดิ มาดิ
Triple kill.
ล่วงสาม หัวแตก แน่แดงแดง
Double kill. First blood.
ลงนะ สวัสดีครับไอ้เอาไอ้นี่หลุดไอ้นี่หลุดไอ้นี่หลุดล่วง โอ้ยก็หวานเจี๊ยบสิครับ มาดิ หัวแตกแดงแดงสวัสดีครับ ลงสอง ยาวเลยทำเกมให้เราเพื่อน ไอตัวแดงแปด มาดิหัวแตกครับผม
Double kill.
ไอ้นั่นนะ
First blood.
หัวแตกลงหนึ่ง สวัสดีครับ ไม่ดาว ไม่ดาวลงสอง
ขอบคุณนะ
ลงสอง ลงสาม
Triple kill.
เอาดีเอาดี น่ามีตัว เฮ้ย ยิงไม่โดนล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งหัวแตก ไอ้นี่ไม่ล่วงสองไอ้นี่ไม่เห็นผมยิงดิ
First blood.
สวย มีเปล่า ล่วงสองแล้วลงเฮ้ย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 
Triple kill.
หลังแตกเลยอ่ะเหลืองเตอะ มาดิ มาดิมาดิ หัวแตก
Triple kill.
สวย นั่นน่ะ ไอ้นี่หัวแตกไปดิ โอ้ยเยอะจัด หัวแตกหนึ่ง สาม หัวแตกสองหัว โอ้ย
Double kill.
โอ้ยไฮไลท์ไฮโลไม่มาเลย มาดิ อะไรหน่อยไหมเอ้ยหัวแตก ไฮลงไฮไลท์ไม่มีเลยนั่นนะ ไอ้หัวแตกไปดิ สวัสดีครับ มาดิลงหนึ่งลงหนึ่ง มาออกมา หัวแตก สวย สวัสดีครับ สวัสดีครับลงหนึ่ง
First blood.
เม็ด แดงแดงเม็ดสองแดงแป๊ดวะคุณผู้ชม เอามาเด มาดิเอ้ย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 โอ้ยขึ้นฟ้าขึ้นฟ้า
Double kill.
เกือบจะยิงนกซะแล้วเมื่อกี้ มาดิ มาดิหัวแตก เอามา มาดิ โอ้โหลงหนึ่ง อะไร ลงหนึ่ง
Double kill.
ตัวสวัสดีครับสวัสดีครับ มาดิครับแดงแดงอ่ะไม่ส่องแดงแป๊ดอ่ะผู้ชม ไอ้หัวแตกเม็ดเดียวเอเคสวัสดีครับ เยอะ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 โอ้ยจะแตกจะแตก มาดิมาดิ ลงหนึ่ง สาม
First blood.
มีตัวมา มาดิ 101มาดิ มาดิ มาดิลวงสาม ลวงสามโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งกดปุ่มยิงไม่โดนอะไรวะ มาดิ มาดิ เก็บฟรีวะ เฮ้ยมีปาดคอโชว์อีกโอ้โห83โอ้โหก็เป็นอย่างไรกันบ้างกับการเอาแกนมาเติมไม่ได้เพื่อดึงความตึงมันนะครับผมก็เป็นอย่างไรกันบ้างจาก63ดาวสู่83ดาวนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้มันก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันนะเจ้าของไอดี อย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย